สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองกะมาอยู่สถานี BTS สยามพารากอนเนาะพี่น้อง อยู่ชั้น 3 เดี๋ยวบ่าวทองกะสิกลับกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง นี่รถมาแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง นี่รถมาจอดแล้วพี่น้อง โอ้ ทั้งสองฝั่งเลยทุกคนเอ้ย ทั้งสองฝั่งเลยนี่ ฝั่งนี้ก็มาทางเคหะ ฝั่งนี้ก็มาทางบางหว้าทุกคน อ๋อ โถ พี่น้องเอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว คนนักท่องเที่ยวก็หลายหลายคนเลย คนเต็มเลย คนฝรั่งต่างชาติหลายหลายเนาะพี่น้อง อันนี้บ่าวทองก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนเนาะพี่น้อง บ่าวทองมาอยู่ด้านชั้น 3 นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งประตูทางเข้านะพี่น้อง ก็สิมีตู้ โอ้ย มีอันนี้เนาะพี่น้อง อย่างสวยอย่างงาม เบิ่งติพี่น้อง นักท่องเที่ยวหลายหลาย หลายแฮงพี่น้องเอ้ย คนเบิ่งติ ชุลมุนกันเลยพี่น้องเอ้ย เต็มเลยพี่น้อง เบิ่งเขาเจ้ายืนรอรถเนาะพี่น้อง โอ้ มีเจ้าหน้าที่ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนำพี่น้องเอ้ย คนพี่น้อง ป๊าด เขาเจ้ายืนรอ ยืนรอรถพี่น้อง เพิ่งไปเมื่อกี้นี่ทุกคนเลย นี่ส่วนด้านนี้นะก็จะเป็นสยามนะทุกคน สยามพารากอน ป๊าด ไป เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคนไปชมเบิ่งรางรถไฟอยู่ข้างบนนะพี่น้อง อยู่ชั้น 3 มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว ทางเคหะมาอีกแล้วทุกคนเนี่ย กด อันนี้เขาเจ้าขึ้นมาแต่ชั้น 2 นะทุกคน ขึ้นมาแต่ชั้น 2 กด ขึ้นมาปุ๊บเขาเจ้าก็สิขึ้น เบิ่งเขาเจ้า นี่เขาเจ้ามา ลงมาแล้วทุกคน เบิ่งติ ยืนเป็นแถว ยืนรอนะทุกคน ยืนรอเป็นแถวเลย ป๊าด ชุลมุนเลยทุกคนเลย เขาเจ้าลงฝั่งนี้ก็สิไปยืนถ่าฝั่งนั้นนะทุกคน ยืนถ่าฝั่งนั้น โอ้ ปากยาวนะทุกคน ยาวยาว รถยาวแฮงอีหลีพุ้น เบิ่งจนสุดหูสุดตานะทุกคนเอ้ย พุ้น เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคนไปชมเบิ่งข้างบนเนาะพี่น้อง ข้างบนรางรถไฟเนาะทุกคน ไปแล้ว ทุกคนเอ้ย นี่พาไปชมเบิ่งด้านนี้ทุกคน ไปแล้ว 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 คนก็ยืนรอเต็มเลยพี่น้อง เพราะว่ามันหลาย คนมันหลาย นี่ อันนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้วทุกคน มา เดี๋ยวบ่าวทองก็สิลองรีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งทางนี้เนาะพี่น้อง ทางบนล่างเนาะ หม่องนี้มันสิเป็นทางสองฝั่งนะทุกคน สองฝั่ง นี่ มาแล้ว มาแล้ว เพราะว่าบ่าวทองมาจุดนี้ก็บ่เคยรีวิวจักเทื่อ เบิ่งติพี่น้อง มีแต่ตึกใหญ่ ตึกสูง ตึกงามนะทุกคน เบิ่งติ อ๋อ โต มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ย รถไฟมาแล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสยามเนาะพี่น้อง ห้างสยาม ห้างใหญ่สยามพารากอน เบิ่งติ จอทีวี จอบักใหญ่ๆ หนึ่งทุกคนเลย ท่านผู้ชมเอ้ย มาอีกแล้วนี่ รถมาแล้วพี่น้อง รถไฟมาแล้ว นี่พี่น้องเอ้ย อ๋อ ถูก ฝั่งนั้นก็มาคือกันพี่น้องเอ้ย ฝั่งนั้นก็มาคือกัน โอ้ย อ๋อ โต เดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะทุกคน ฝั่งนี้ก็มีเด้ มีทั้งสองฝั่งเลยทุกคนเด้ นี่ฝั่งนี้ก็มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่าข้างบนนี่ก็จะมีสองสายนะทุกคน สองเส้นคนละฝั่ง ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะทุกคน เพราะว่าไอ้สายฝั่งนี้ก็จะไปทางสนามกีฬานะทุกคน ไปทางสนามกีฬาฝั่งนี้ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะไปทางห้าแยกลาดพร้าวนะทุกคน อ๋อ โธ่ พี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่าวทองเห็นเลยสะออนตึกทุกคน ตึกทุกคน ป๊าดโธ่ ทั้งสองฝั่ง ส่วนฝั่งนั้นก็สิเกียมสิไปแล้วทุกคน ฝั่งนั้นเกียมสิไปแล้วทุกคน อ๋อ ไปแล้ว ไปแล้ว ทางลาดพร้าวไปแล้วทุกคน นี่เขาเจ้าลงมาฝั่งนี้ ลงมาปุ๊บก็จะไปยืนรอฝั่งนั้นนะทุกคน อ๋อ คนความมันหลายทุกคน ชุลมุนกันเลย อ๋อ นี่คือสยามพารากอนนะทุกคน สถานีสามชั้นนะทุกคน สามชั้น ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองก็สิลงไปชั้น 2 นะทุกคน ลงไปด้านชั้น 2 นี่ เบื้องนี้ก็จะเป็นบันไดย่างลงนะทุกคน บันไดย่างลง นี่ ว่าบ่าวทองบ่ได้ลงลิฟต์ ย่างบันไดเอาทุกคนเอ้ย นี่ คนหลายแฮงอีหลีทุกคนเอ้ย โปลิตบิโรประเทศไทย นี่ฝั่งนี้ไปแล้ว นี่ลงมาฮอดชั้น 2 แล้วทุกคนนะ อันนี้คือชั้น 2 เด้อ เพราะว่าเมื่อกี้นี่บ่าวทองลงมาฝั่งนี้ เพราะว่าบันไดเลื่อนมันมีสองบันไดนะทุกคน เรียงกันอยู่ ป๊าดโธ่ นี่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้ก็สิเป็นฝั่งที่มุ่งหน้าไปทางเคหะเนาะทุกคน นี่ ฝั่งสิไปทางเคหะเนาะทุกคน ฝั่งนี้ นี่คนก็หลายหลายทุกคน โอ้ เต็มเลย สิไปทางเคหะนี่หลายคักขนาดพี่น้องเอ้ย ความยาว โอ้ย คน ป๊าดโธ่ นี่มาทั้งสองฝั่งพี่น้องเอ้ย นี่ ฝั่งนี้ก็สิไปทางเคหะเนาะทุกคน ไปทางเคหะ ฝั่งนี้ก็สิไปทางพุ้นแหละ สะพานตากสินเนาะทุกคน ไปทางสะพานตากสินฝั่งนี้ โอ้โห พี่น้อง อันนี้อยู่ชั้น 2 นะ มันมีสามชั้นนะทุกคน โอ้โห รถไฟฟ้าของเมืองไทยนะทุกคน เบิ่งเอานี่ ป๊าดโธ่ เบิ่งติพี่น้อง ชุลมุนกันเลย โอ้โห ประเทศไทย Thailand สุดยอดจริงๆ ลงฝั่งนี้ก็มาขึ้นฝั่งนี้นะทุกคน เบิ่งเอา ป๊าดโธ่ โอ้โห นี่เต็มเลยพี่น้องเอ้ย คนที่แล่นมาก็แล่นเนาะพี่น้อง ย้านบ่ทันรถเนาะทุกคน โอ้โห นี่ชุลมุนกันเลย อันนี้อยู่ชั้น 2 นะทุกคน โอ้โห สุดยอดอีหลีพี่น้อง ป๊าดโธ่ นี่สองฝั่ง สองฝั่งเลยทุกคนเอ้ย นี่ ไปพร้อมกันเนี่ยบัดนี้ทุกคนเอ้ย ไปพร้อมกันแล้ว เอาลองเบิ่งว่าฝั่งใดสิไปก่อนนะทุกคน ฝั่งใดสิไปก่อน โอ้ ไปพร้อมกัน ออกพร้อมกันเลยทุกคนเอ้ย นี่ไปแล้ว ไปแล้ว ทั้งสองฝั่งเลยทุกคน โอ้โห ประเทศไทยสุดยอดอีหลี รถไฟฟ้ามีสองชั้น สามชั้นทุกคน สามชั้นเนี่ยพี่น้อง รถไฟฟ้า โอ้โห สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย ว้าว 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 นี่คือประเทศไทย นี่คือเมืองไทยนะทุกคน สุดยอดอีหลี สุดยอดออลอนะทุกคน ไป วันนี้บ่าวทองก็สิลงนะทุกคน สิลงไปด้านล่างเนาะ ไป เดี๋ยวหาทางลงก่อนทุกคนเอ้ย เพราะว่าทางลงก็มีหลายบ่อน หลายบ่อนหลายหม่องนะทุกคน ป๊าดโธ่ สุดยอดอีหลีทุกคนเอ้ย นี่ โอ้โห เพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่ทุกคนเลย คนก็เต็มคือเก่านะทุกคน โอ้โห ฝั่งนี้ก็ห้างนะทุกคน ฝั่งนี้ก็ห้าง มาด้านนี้ก็ห้างคือกันนะพี่น้อง ห้างใหญ่ๆ นะทุกคน โอ้โห สุดยอดอีหลี ท่านผู้ชมเลย นี่ฝั่งทางเคหะมาอีกแล้วทุกคน บ่พอ 5 นาทีมา โอ้โห ทุกคนเลย สุดยอดอีหลีทุกคน โอ้ บางทีพี่น้องนักท่องเที่ยวก็หลายเติบเด้ทุกคนเด้ นักท่องเที่ยวก็หลายเติบ นี่บ่าวทองมาอยู่จุดตรงกลางพอดีอะทุกคน โอ้โห เบิ่งเขาเจ้าเดินออกมา ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย โอ้ ทุกคน ทุกคน ฝั่งนี้ก็หลายหลายทุกคนเอ้ย ว้าว สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองก็สิหาทางลงเนาะทุกคน ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองก็สิหาทางออกทางลงเนาะทุกคนเนี่ย สิลงไปด้านล่างเนาะ โอ้ นักท่องเที่ยว โอ้ เขาเจ้ามาแต่ชั้น 3 ทุกคน เขาเจ้ามาแต่ชั้น 3 ลงมาแต่ชั้น 3 บางคนก็ต่อรถไปชั้น 2 คน ป๊าด ชุลมุนกันเลยทุกคนเลย ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองก็สิลงไปชั้นล่างเนาะ ลงลิฟต์เอาทุกคนนะ ไอ้ลงบันไดเลื่อนเอา นี่ทุกคน โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่คือเมืองไทย นี่คือประเทศไทยนะทุกคน สุดยอดอีหลี สุดยอดอหลอ โอ้โห นักท่องเที่ยว หลายแฮง หลายคัก หลายเอาแท้ หลายเอาว่านะทุกคน โอ้ อ๋อ สุดยอดทุกคน ไปพี่น้อง บ่าวทองก็สิออกแล้วบัดนี้ทุกคนเด้ ออกแล้วทุกคน มาทุกคน สุดยอดทุกคนเอ้ย สุดยอดอีหลี นี่ ว่าฮอด บ่าวทองมาฮอดสยามพารากอนแล้วเด้อทุกคน นี่คือสถานีสยามพารากอนนะทุกคน มาทุกพี่น้อง สุดยอด คนก็หลายหลายนะทุกคน สุดยอดอีหลีนี่ นักท่องเที่ยวก็หลายแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงกว่าๆ นะทุกคน เอาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้นะ บ่าวทองก็จึงจะสิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละ ถ้ามักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามเนาะพี่น้อง สิ่งที่สำคัญเนาะ บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ